ตำหนวดหมึกเผ็ดๆเซ่บๆนัวๆปลาร้าจ้าพี่น้องจ้ามาค่ะมากินตำหนวดหมึกเผ็ดๆเซ่บๆนัวๆปลาร้าจ้า สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าด้วยค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งในมื้อนี้ได้อีหยังมาสู่พี่สู่น้องกินอีกแล้วค่ะมื้อนี้ทำเองกินเองอีกคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋าตำหนวดหมึกพี่น้องจ๋าตำหนวดหมึกเด้อค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ได้มาถาดบักไงค่ะผักเฮาก็มีผักชีใบเลื่อยบักแตงสลัดคอดกรอบๆหวานๆค่ะพี่น้องจ๋ามาค่ะมาลงมือกินกันเลยค่ะมื้อนี้สำหรับตำหนวดหมึกเผ็ดๆแซ่บๆนัวๆปลาแดกเฮ็ดเองกินเองเด้อค่ะพี่น้องจ๋าลงมือกินกันเลยจ้ามื้อนี้เนาะค่ะเนาะมาค่ะนำเลยค่ะพี่น้องจ๋าอุ้ยฮ้อนคักพี่น้องจ๋าซัวสิได้กินหลายขั้นตอน หนวดหมึกนี่แม่น้องวุ้นลวกด้วยค่ะลวกใส่ไอ้ใบมะกรูดกับตะไคร้แล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็นมันจะเฮ็ดให้ปลาหมึกกรอบด้วยค่ะพี่น้องจ๋ามาค่ะนำเลย กรอบมากเลยค่ะ น้ำนัว แซ่บพี่น้อง ปลาแดกแซ่บ สดน้ำให้เบิ่งเลยพี่น้อง น้ำนัวปลาร้า ปลาหมึกมันสิมีความหอมของใบบักกูดกับตะไคร้เด้อค่ะเด้อหอมมากเลย นี่ค่ะ กรอบมาก เฮาลวกเสร็จแล้วเฮาเอาขึ้นจากน้ำร้อนเฮาเอาไปลงนอกใส่น้ำเย็นเลยเด้อค่ะ สลัดคอสกรอบๆพี่น้อง นี่เนาะ ซื้อมา2หนวดใหญ่ๆ218 บาทนี่แหละจ้ะ น้ำมันนัวนัวพี่น้อง ผัก ไม่เค็มนะคะบางคนว่าหนวดหมึกมันสิเค็มบ่เค็มเด้อจ้ะ เจ้า ห่อนค่ะพี่น้องเอ้ย แดดบ่ออกแต่ว่ามันห่อนเอาคือฝนสิตก สดน้ำโกโก้เลยพี่น้อง น้ำนัวคัก คล้ายๆน้ำยำเลยจ้ะแต่ว่ามีหอมปลาแดก มาค่ะ ไป เฮ้ยเผ็ดพี่น้องจ้าออกหูออกดังออกปากแล้ว สมัครพี่น้องสดน้ำว่างหันสมัครเลยน้ำตาแตกเลย แซ่บไหม ผักชีใบเลื่อยงามคัก กรอบเนาะ ปลาหมึกกรอบมากพี่น้อง มองเลาะตามันมองมันมีเอ็นนะจะกรอบ ครับ ตะไคร้ใบบักกูดก็บ่ต้องเก็บออกเด้อพี่น้องเด้อเอามาตำใส่น้ำกันมันก็สิหอมใบบักกูดหอมตะไคร้ เพราะว่าตอนเฮาลวกมันก็กินเข้าไปในปลาหมึกแล้วแล้วเฮาเอามาตำมันก็หอมไปน้ำกันกินไปเลยเลยค่ะ นี่วุ้นใส่มะนาว2 ลูกเลยนะวันนี้ แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บ โอ้ยเผ็ดพี่น้องจ๋ากินไปกินมาสิหมดแล้ว เหลือแต่เครื่องมันแม่น้องวุ้นใส่เครื่องหลายบักนาวก็2หน่วยบักเขือเคี่ย4หน่วยเนาะ เหลือตอนปลาหมึก4-5ตอน แม่น้องวุ้นก็สิพอแล้วค่ะแสบท้อง เอาไว้ละ คำสุดท้ายแล้วพี่น้องจ๋า ครับ แสบน้ำมันพี่น้อง พอแล้วค่ะ เมื่อพอดีตอนปลาหมึก เผ็ดแต่บักพริกบักเคี้ยบักนาว เผ็ดพี่น้อง <laughs> กินยำมาแล้วนะพี่น้อง เมื่อเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับตำหนวดหมึกแซ่บๆนัวๆปลาแดกนะพี่น้องเนาะก็เหลือแต่เครื่องมันใส่เครื่องหลายแต่เสียดายอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะแม่น้องวุ้นกับน้องปอก็ได้ตำหนวดหมึกมาสู่พี่น้องกินเนาะค่ะเนาะแนะนำเมนูกันเข้ามาได้เด้อค่ะว่าอยากให้แม่น้องวุ้นเฮ็ดอีหยังกินโชว์อยากเฮ็ดเมนูกับข้าวอีหยังกะ แนะนำเข้ามาใต้คลิปกันได้เนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อเข้ามาเยี่ยมบ้านแม่น้องวุ้นแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งกดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่น้องวุ้นกับน้องปอขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบาย